สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวแมปแจกนะครับผมนะฮะ แมปไทยนะครับผมนะของวุฒิพงษ์นั่นเองนะครับผมนะฮะ เป็นแมปไทยนะฮะฉลอง สี่หมื่น Subscribe นั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะน้าป๊อปก็ อ่าถือโอกาสนะมารีวิวด้วยนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณไปน้องวุฒิพงษ์ด้วยนะครับที่ทำแบบ สวยๆมาแจกกันนะส่วนใครที่อยากได้แมปนะฮะก็ เข้าไปดาวน์โหลดที่ช่องของวุฒิพงษ์ได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพารีวิวนะมีอะไรบ้างนะทุกคนนะวันนี้นะ
Okay.
นะฮะก็นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับผมนะโอ้บ้านสองชั้นเลยนะสวยๆเลยทุกคนนะฮะ ก็จะมีรถไถนะดูรถไถอีแท็กนะฮะมีสองคันเลยอะจอดฝั่งโน้นด้วยนะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นบ่อน้ำนะฮะเดี๋ยวดูป้ายก่อนนะ นี่ไร่หมูเพชรนะครับผมนะฮะ นี่เลยชัดเจนแจ่มแจ้งนะฮะ นี่ประมาณนี้ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจดูนะฮะนี่ก็จะเป็นแปลงนาแล้วก็แปลงปลูกผักนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวนั่นเองนะทุกคนนะ มีต้นกล้วยแซมด้วยเล็กน้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นต้น อ่าข้าวนะทุกคนนะฮะเป็นถนนตรงนี้เลยนะ นี่ไร่หมูเพชรนะฮะแล้วก็ ใครที่สนใจนะไปโฆษณานะมีด้วยนะทุกคนนะ ลงโฆษณาได้เลยนะนี่ก็ลงได้จริงนะ <laughs> ถ้าแบบว่าช่องคนติดตามเยอะนี่สามารถแบบลงโฆษณาได้เลยนะฮะลงได้จริงนะฮะตรงนี้นะฮะ โอเคครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ขุดดินนะขุดดินได้นะฮะ นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อเลยนะฮะนี่ก็ เป็น ทุ่งนานะกำลังไถกำลังไถนะฮะ ส่วนด้านในนี้ก็ เป็นขุดเป็นขุดดินนะฮะ งานงานรถดำนะฮะ ครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะ อ่าตรงนี้ก็เป็น ร้านค้านะครับผมนะฮะนี่เป็นบ้านกันนะบ้านคนนะเชิงเขาเลยนะทุกคนนะโอ้โห น่าอยู่น่าอยู่นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย Global House นะฮะ <laughs> โฆษณาอะไรไม่รู้เฮ้ยทำไมรถเขาขับนี้นะ <laughs> โอเคนะโอ้ นี่ก็จะเป็น ที่อ่าซื้อขายรถนั่นเองนะฮะ นี่เลยนะโอเคแมปก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรานะฮะก็จะไป เกี่ยวข้าวกันนะ เหมือนพาไปทางไหนนะผมเห็น ที่เกี่ยวข้าวอ่ะสวยๆอ่ะ วิ่งไปวิ่งไป โอเคเดี๋ยวเรามาเกี่ยวนี่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะฮะนี่นะ ใกล้ๆร้านค้าข้างหลังร้านค้าแล้วกันนะ โอเควาร์ปไปเลยปั๊บนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นรถของลูกศิษย์นะครับผม <laughs> เป็นรถนวดข้าวรุ่นเก่ารุ่นโบราณนะครับผมนะนี่เขาดัดแปลงเป็นนวดข้าวโพดนะฮะ ก็เอามาจอดขายเป็น ตัวตัวเลือกนะฮะทางเลือกของคนที่ปลูกข้าวโพดนะฮะ ก็ <laughs> ก็เท่เหมือนกันนะทุกคนนะเป็นแบบทรงแบบรถอ่า อีแท็กอีแท็กนะก็เรียกอะไรอีแตนนะทุกคนนะนี่เป็นไงตู้นวดตู้นวดแบบทรงโบราณนะ <laughs> ก็ ลูกเล่นของตัวนี้นะฮะสามารถแบบกางได้ทุกคนเดี๋ยวให้ดู โอ้ยลมแรงว่ะ นี่เป็นไงทุกคนเดี๋ยวโอ้โห นะฮะนี่ปองนี้กางได้นะฮะโอเค ไฮไลท์เด็กของเรานะฮะอยู่ด้านหลังนะครับไม่ใช่คันนี้นะฮะ นี่เลยนะครับผม ไอ้นะฮะ ไทยเส็งยนต์นะครับผมรถเกี่ยวคันนี้นะฮะก็อย่างที่ผมได้บอกไว้นะฮะว่าคันนี้จะปล่อยนะฮะ ในเวอร์ชั่นของ Farming สิบเก้า Farming ยี่สิบสอง และ Farming ยี่สิบ นะครับผมนะฮะ ก็ในส่วนของราคานี่เดี๋ยวจะโพสต์ลง ในเพจนะครับผมนะรอติดตามในเพจกันได้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาดูก่อนนะคันนี้
Okay.
นี่สวยงามขนาดไหนนะอันนี้ก็เป็นมาแบบ สีเหลืองตัดดำนะฮะแล้วก็เลดนะทุกคนดูหัวมันเนี่ยหน้ากากมันแบบ โหดมากเลยนะ แบบดุดันนะทุกคนนะดูมันทำหน้าดิ <laughs> หน้ากาก นะฮะนี่ ช่วงล่างนะฮะตัวเดินตัวนี้เป็นตัวเดินสิบเจ็ดนิ้วนะฮะทรงมันจะเล็กนะตัวนี้นะ ไทยเส็งเนี่ยผมนะฮะอันนี้ นี่ นี่ก็เป็นแผ่นกันลื่นนะฮะก็ขึ้นไปบน ที่ขับได้เลยนะครับผม นี่ถังลม นะฮะ <laughs> เครื่องยนต์ด้านหลังนี่อ๋อเดินท่อแบบ สวยงามนะทุกคนนะฮะ อันนี้เขายิงยิงท่อแบบ ออกเบาน้อยๆนะเบาๆนะฮะ นี่ ถ่ายเทด้วยนะทุกคนไหนเป็นไง สวยงามคันนี้ นะฮะ รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะผมคิดว่าเป็นรุ่นทรนงนะ <laughs> แต่ว่ามัน ทรงเขาเรียกซุปเปอร์จิ๋วหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะคนทำยังไม่รู้เลยนะทุกคนนะ <laughs> โอเค อ่ะเราลองขึ้นไปดูนะฮะเดี๋ยวกางร่มให้ดูแล้วกันกางอุ้มกางอุ้มพูดผิดนะฮะ นี่ไทยเส็งยนต์นะฮะแหมแจ่มจริงคันนี้นะ อย่างแจ่มนะทุกคน อ่ะสตาร์ทเครื่องนะฮะ ตัวนี้เป็นกางร่มแบบแอนิเมชันเลยนะทุกคนนะฮะเอ้ย ใครที่สนใจก็ กินกลางกันได้เลย แต่ว่าทำไมพัดลมมันหมุนวะยังไม่เปิดหัวเกี่ยวเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ แม่ทรงมันได้นะคันนี้นะ ดูอุ้มเขาว่าเป็นทรงแบบ เพชรอ่ะทุกคนดู <laughs> ไอ้ ไม่สนิทอย่าล้อเล่นนะฮะคำคมคม อันนี้เป็นตัวล้อแท็กรุ่นใหม่นะครับผมนะฮะสมจริงนะ ก็จะไม่ปล่อยตัวเก่าแล้วนะฮะ ตัวเก่านี่มันมันไม่สมจริงอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ เบื่อแล้วอ่ะ <laughs> ไอ้อ่ะเดี๋ยวเราย้ายรถกันเลยนะฮะ เก็บ อุ้มแล้วก็พับร่มก่อนแล้วกัน แหม่ สวยงามจริงคันนี้ไม่ธรรมดานะ โอเคเทรลเลอร์ของเราก็ คันนี้นะฮะของซิงไฮเทคนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ล็อกกี้ล็อกกี้ ล็อกกี้แต่งทรงยุ่นนะครับผมไม่ค่อยแบบ ถูกใจผมเท่าไหร่อะ เอ้ามันขึ้นรถไม่ได้ทำไมวะ อ่า เหมือนมันแหลกนะทุกคน ใช้ได้เปล่าไม่รู้เนี่ยผมคิดว่านะ กล้องมันแหลกนะฮะทุกคน <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค เราย้ายรถกันเลย เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย ไม่มืออาชีพเลยอะ ปักอะ ลืมยกปากเกี่ยวทุกคน ถ้าไหลออกได้ไงวะเนี่ย โอ้ยหมุน หมุนเมาส์เร็วเกินไปนะทุกคนตาลายนะทุกคนโอ้ยใจร้อนเกิน ไม่อย่างเอาแว็บเลยทุกคนแท็กใหม่ๆเลยนะ ยังไม่ลง ดินน่ะพูดถึงอ่ะยังไม่ลงดินน่ะ ครั้งแรกเลยเนี่ยที่จะลงดินนะฮะ ว้าว แจมแจม เอ้สวยจริงคันนี้นะยอมรับเลยนะฮะ อ่า สตาร์ทเครื่องไปกันเลยครับผม คันนี้กล้องบั๊กนิดนึงนะทุกคนไม่ค่อยแบบได้ดังใจอะไรดูดิไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ว่าแต่ มันไปทางไหนวะเมื่อสักครู่ อืมทางนี้แหละถูกแล้ว <laughs> ไปลงเกี่ยวกัน ตรงนี้มันใกล้เกินตรงนี้ไม่ลง นะฮะ มันไม่มีไม่มีสตอรี่นะ <laughs> ลองข้ามถนนใหญ่ไปก่อนนะฮะ โอ้ถนนสี่เลนด้วยนะทุกคน อ่าเขาเรียกอะไรเจริญจัดเจริญจัดนะ ตอนนี้ก็ซ่อมถนนอยู่นะฮะ ยูเทิร์นเลยตรงนี้แหละยูเทิร์นตรงนี้แหละ ไปด้านหลังเนี่ยทุกคน นะฮะเอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว แบบสวยนะฮะเดี๋ยวถ้าอนาคตนี่พัฒนาแบบใหญ่ๆกว่านี้ผมว่าสวยแจ่มเลยนะ แบบแบบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำเยอะนะ นะฮะ อุ้ยอุ้ย ทางแคบทางแคบ โอ้โห ไปไป นี่ยังยังไม่เหลืองเลยอะ ตรงไหนวะเมื่อกี้วะ เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไป เยอะ เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ผมไปแป๊บนึงโอ้ยลมติดเนี่ยไปไม่ได้เนี่ย ติดเสาอ่ะ เออ <laughs> บีบแต่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ลงไปเจรจาหรอกเนี่ยใจเย็นพี่โอ้ <laughs> อ่า เอ้มีร้านถูกดีด้วย อ่ะ เรามาเกี่ยวตรงนี้เลยนะทุกคน ไอ้เป็นไร่เล็กๆนะฮะ ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก ดับเครื่องนะ ไปลงไปไอ้หนู ไอ้เวลาเกี่ยวอะไรไอ้หนูเอ้ย โว้บังต้นไม้บัง ไม่ใช่บังต้นไม้บังกำแพง ทางลงตรงไหนวะเนี่ย หลังบ้านหลังบ้านเนี่ยทางลงอ่ะ ค่อยไปค่อยไป ผมว่าทรงตัวรถเล็กๆอ่ะดูเท่กว่านะ ดูแบบ น่ารักจิ๋วหลิวอ่ะ <laughs> เออฮะสวยงามคันนี้ โอ้ลงตรงนี้แหละถึงแล้วเนี่ย เอา อ่า ทางอุ้มครับผม ทางร่มด้วยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน นี่ แปลงเล็กๆนะทุกคนเล็กมากเลยนะครับแปลงนี้นะ ลงไป ไอ้หนูไอ้หนูลูกพ่อลงไปจุ๋งหัวทิ่มเลย ตัดกลางเลยนะฮะ ค่อนข้างลึกกันแน่ ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เกี่ยวติดเลยทุกคน อากลางก็ได้นะไม่เป็นไรนะ ไม่ซีไม่ซี แจมแจมแจม นี่มาลงยั่วๆก่อนนะฮะคันนี้ ในส่วนของราคาเดี๋ยวผมจะ ทำราคาไว้ที่เพจแล้วกันนะ เข้าไปดูในเพจเลยนะฮะแล้วแต่ละภาคนะครับผม ก็รอดูเวลาด้วยนะเวลาที่จะเผลอนะ โอ้ เกี่ยวดีๆแล้วพี่ เอาไงเอาไง เสยเข้าไป <laughs> เสยเข้าไปเลยนะ ติดคันนานะเขียนว่าติดนะครับผม โอ้ลืมเลย ใครเข้ามาใหม่นะฮะฝากกดติดตามด้วยนะ ใครยังไม่กดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันนะ วันนี้เราแท็กสมจริงนะครับเปื้อนดินด้วยนะ ส่งของสิบเก้านะครับผม ยี่สิบสองก็มีนะฮะแต่ว่ายี่สิบสองราคานี่จะ ค่อยว่ากันนะฮะผมจะขายด้วย น่าจะเท่ากันแหละ มันเป็นรถตัวเดียวกันนะ นี่มาชมด้านหน้าจัดๆนะทุกคนโอ้ยคนขับก็เท่นะดูดิ โอ้ไม่ธรรมดาเลย ตัวเล็กๆก็เหมาะกับนาแปลงเล็กนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยขับกระตุกขับกระตุกไง แปลงมันเล็ก <laughs> แต่ว่าผมจะวนเอาอะไรกันนะ ก็ขับวนน่ะ ขับสมจริงไม่ค่อยเป็นนะ โอ้ตาลายตาลายทุกคน นี่ มันมีแค่สองแปลงเล็กนะ โอ้เปื้อนดินดูดิโอ้โหสมจริงไปไหนเนี่ยสุดยอดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราดูกันข้ามคันนานะโอ้โหสูงลิ่วเลยนะทุกคน โอ้ยผมขึ้นได้เปล่าวะ ไม่น่าได้ละสูงเกิน โอ้ทำไงวะเนี่ย ลองแบบขึ้นแบบเอียงเอียงสุดๆดิ นะฮะแบบต้องเอียงอ่ะ ดูศักยภาพของตัวรถนะฮะ อ่า <laughs> โอ้โอ้ no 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 ว้าว <laughs> สุดจัดทุกคน ลุยไปครับผมลุยไป โอ้โห กล่อง ก็อยากทำแมปเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันเพราะว่าแมปใช้เวลานานนะฮะ เฮ้ย อ่ะคลิปนี้ก็ เอาแปลงนี้แล้วกันเนาะทุกคนนะโอ้โหลำบากมากเลยนะ <laughs> เล็กเล็กไปเล็กไปนิดนึงนะ เอ้ย ขอบขอบนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าทุกคนนะรอลุ้นกันนะ อย่าเพิ่งกดปิดนะครับผมนะฮะเราลุ้น พร้อมกันว่าเราจะขึ้นจากแปลงนี้ได้หรือเปล่านะครับผม หลังจากเราเกี่ยวเสร็จแล้วนะฮะอุ้มของคันนี้นี่ หนึ่งจุดห้า ตันนะ คันเล็กนะ หนึ่งจุดห้านะฮะ เล็กเลยนะ เหมาะกับนาแปลงเล็กนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะ สำหรับแบบว่า รถจริงๆนะ โอเค ครับผม หนึ่งเที่ยวแล้วกัน รอบนี้ก็เสร็จแล้ว เรามาลุ้นกันนะครับผมลุ้นมาลุ้นกันเลยทุกคน โอเคเรียบร้อย มันมาจากทางไหนวะเมื่อกี้ ไม่เต็มอุ้มเลยได้นิดเดียวเอง อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นนะฮะ ว่ารถมันจะแรงขนาดไหนทุกคน ขึ้นตรงๆนี่ได้เปล่าโอ้โหติด ตรงๆตรงๆอือหือ ได้ไหมได้ไหม โอ้โห เหมือนจะได้เหมือนจะได้ทุกคน โอ้โหสุดจัดทุกคนดู อ๋อเอาเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนนะ ว่าต้องขึ้นเอียงนะทุกคนแบบนี้ไม่ได้หรอกนะฮะ เอาใหม่ใหม่เฮ้ยอะไรมันบั๊กนะ เกี่ยวบั๊กนะทุกคนนะไปโผล่อยู่นู่นเลยนะ อ้าวต้องขึ้นเอียงทุกคนไม่ได้หรอกแบบนั้นนะฮะ มันเป็นเล่นไป ติดเสาอีกตรงนี้ <laughs> มีจังหวะเลยอ่ะติดเสาอ่ะ ปากเกี่ยวมันติดด้วยนะ เราลองไปตรงต้นกล้วยนะฮะเฉียงๆต้นกล้วยดิ นี่เลยนี่เลย ไป โอ้ แย่อยู่นะฮะทุกคน เอา เอา <laughs> เฮ้ยโอ้ยตายตายตายนะ ไม่ไหวอย่างนี้นะ ถอยหลังขึ้นดิ ว่าติดอยู่นี่แหละไม่ได้กลับบ้านนะฮะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาตัวช่วยแล้วไม่ไหวนะฮะ ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันขึ้นไม่ได้ทุกคนนะฮะบ๊ายบายครับผม <laughs>